สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ซากุระ School Simulator เช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเดลก็จะพาทุกคนมาทำบั๊กโดนรถชนแล้วไม่ตายนั่นเองนะคะ ทุกคนทำตามในคลิปได้เลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ให้เรามาเอากระเป๋าที่อยู่ในห้องเรานะคะ แบบกระเป๋านักเรียนอะ่ะ นี่ แล้วก็กด put ให้มันขึ้นสองนี้พร้อมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ วงไว้ให้นะคะ แล้วก็กด action เลยให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้คือแสดงว่าเราไม่สามารถทำบั๊กนี้ได้นะคะ จากนั้นก็กดสลับมาเล่นตัวละคร boy นะคะ แล้วก็พาไปที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องห้ามกดวาร์ปนะคะทุกคนจากนั้นก็สลับกลับมาเล่นตัวละคร girl นะคะ จากนั้นเราก็ต้องไปหารถนะคะ ด่วนเลยนะคะทุกคน เพราะว่าบั๊กนี้นะคะ มันอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ไปเลย เฮ้ยนางเลี้ยวทำไงดีอะทุกคน เขาเลี้ยวอ่ะงั้นก็รอรถคันใหม่มาเลยนะคะ นี่นั่นไง รถคันนั้น ชึบ มาเลย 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 นี่นะคะทุกคน แต่ใช้กับอันอื่นไม่ได้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเดลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ